สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ วันนี้ 23 พฤษภาคม 2557 ค่ะ ธนวันมานั่งอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ หลังจากที่มีการประกาศใช้รัฐประหารเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ประกาศใช้ปุ๊บ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงทันที สิ่งที่เราจะต้องจับตานั่นก็คืออารมณ์ของตลาดนะคะ และดูภาพของการลงทุนของนักลงทุนรายกลุ่มต่างๆ ค่ะ โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาตินะคะที่เราจะต้องดูเขาว่าเขาจะคิดเห็นเกี่ยวกับการรัฐประหาร และจะมีผลกระทบต่ออารมณ์ตลาดอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักกลยุทธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB เรานั่งอยู่กับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
รัฐประหารเกิดขึ้นแล้วนะคะตลาดหุ้นไทยหลังรัฐประหารจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับ ครับก็มีคนเอาสถิติอะไรมาดูนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ผมประเมินตอนนี้ก็คือผมคิดว่า 1,380 น่าจะเอาอยู่
ในช่วงรอบนี้ใช่ไหมคะ
ในช่วงรอบเนี้ย โดยมีเงื่อนไขนิดนึงคือ เสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่าให้มันมีการปะทะกันหรือว่าแรงต่อต้านที่รุนแรงเกินไป ก็คิดว่าน่าจะอยู่
ค่ะ
อันนี้ปกติเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยที่เป็นการเมืองในประเทศแบบเนี้ย ผมปกติผมจะนั่งดูสักวันหนึ่งอะแต่เผอิญวันนี้มันเป็นวันศุกร์
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้าเหตุการณ์คลี่คลายเดี๋ยววันจันทร์ลูกค้าจะซื้อไม่ได้ ผมจะเริ่มทยอยเข้าซื้อตั้งแต่วันเนี้ย ประมาณสักครึ่ง
ค่ะ
โดยเลือกเอาหุ้นกลุ่มที่ยังผลประกอบการดีอยู่เป็นหลัก
ค่ะ แสดงว่าพี่เปียกมองว่า 1,380 จะเป็นแนวรับที่ดีในรอบนี้
ในรอบนี้ครับ
ค่ะ แต่ว่าแรงกดดันกับกลุ่มของนักลงทุนต่างชาติแล้วมันจะทำให้หุ้นไทยซึมไปยาวหลังจากนี้ไหมคะ
นักลงทุนต่างชาตินี่ขายเมื่อปีที่แล้วเยอะ
ค่ะ
ปีแล้วต้นปีปีนี้ต้นปีเนี่ยก็เข้ามาซื้อในมือเหลือไม่เยอะครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่ากลัวก็แค่ว่าเขาจะ short ลงมาไหม short position ลงมาไหม
อืม
เท่านั้นเอง ซึ่งถ้ามันไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นมากไปกว่านี้ผมว่าเขาไม่ทำ
ค่ะ
เมื่อไม่ทำเนี่ยขายวันนี้ อีกสัก 5-6 พันล้าน อาทิตย์หน้าก็หมดแล้วครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่น่ากลัวครับ
ค่ะ แสดงว่าช่วงที่เหลืออยู่ของปีนี้พี่เปียกมองหุ้นเป็นแนวโน้มไหนคะ
sideway ครับ
ไซด์เวย์ก็ยังไม่น่าจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่
sideway ครับ ยังครับ
แล้วมีโอกาสจะลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ไหมคะ
ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีเหมือนกันครับ
ก็คือจะไปไปมามาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบประมาณไหนคะพี่เปียกคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าณขณะนี้เราไม่มีรัฐบาลยังไม่เห็นตัว
ค่ะ
ผู้บริหารระดับสูงของประเทศก็ตีให้ไว้1350
1,350 เป็นบริเวณแนวรับด้านล่าง
ด้านล่าง
ค่ะ
แล้วก็1450
1,450 เป็นบริเวณแนวต้านด้านบนที่
ใช่ครับประมาณ100 จุด
คิดว่าน่าจะวิ่งแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ100จุด
หลังรัฐประหารนะครับ
หลังรัฐประหาร
มันจะขยับขึ้นไปเกินกว่า 1,400 ได้อีกทีเนี่ย
ค่ะ
ก็เราต้องเห็นตัว ท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจ
อืม
อันนี้ผมเนื่องจากเราไม่ทราบว่าใครเป็นใครตอนนี้ก็เอาเป็นว่าให้กรอบนี้ไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าออกมาดี ได้มืออาชีพมา ผมคิดว่าน่าจะขยับขึ้นไปได้
ค่ะแต่ถ้าออกมาครม.ขี้เหร่แล้วคะ
คงไม่ขี้เหร่ผมว่านะ
ค่ะ
ลงทุนขนาดนี้ละ
เพราะฉะนั้น
เชื่อมั่นพอสมควรว่าน่าจะออกมาดี
น่าจะออกมาดีต้องจับตาในช่วงที่เหลือของปีนี้
ครับ ของที่จะประกาศครม.เนี่ยครับ
ค่ะ
ดูไม่น่าจะเกินสัปดาห์หน้านะครับน่าจะเห็นแล้วครับ
ค่ะ นักลงทุนไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับจังหวะลักษณะแบบนี้เนี่ยปกติเราจะมีลูกค้าอยู่2ประเภทนะครับประเภทแรกคือเขารอจังหวะนี้อยู่ครับคุณหมวย จังหวะนี้เป็นจังหวะซื้อของเขา
ค่ะ
ซึ่งเราก็สั่งให้ซื้อแล้ว
อืม
นะครับอีกประเภทหนึ่งคือถ้าเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยก็อาจจะซื้อบางส่วนวันศุกร์วันนี้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าก็เล่นมากหน่อย
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็คือซื้ออย่างเดียวจะซื้อน้อยซื้อมากเท่านั้นเอง
ค่ะแต่ว่ากลยุทธ์นี้ก็คือซื้อแล้วก็ไปรอขายบริเวณแนวต้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะปีนี้เราจะถือหุ้นยาวแบบ VI ได้ไหมคะ
ผมว่าลำบาก
อืม
แต่ก็มีหุ้นตัวเล็กหลายๆตัวเนี่ยซึ่งขึ้นมาอย่างค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ไม่มีเหตุผลนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ปกติปีนึงก็มีอยู่ 2-3 ตัวแล้วผมไม่รู้ว่าอันนี้เรียก VI ป่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีพื้นฐานอะไรรองรับ
ค่ะ
น่าจะเป็นหุ้นประเภทนั้นมากกว่า
ค่ะ
ที่จะขึ้นมาสำหรับหุ้นเล็กๆนะครับ
มาจนถึงตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งปีแล้วนะคะพี่เปียกมองว่าจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นผ่านไปหรือยังคะ
ครับ ผ่านไปแล้วครับ
ปีนี้นะคะ
ผ่านไปตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
ผ่านไปตั้งแต่ต้นปีแล้ว
วันแรกเลยวันสองวันแรกเลยครับนั่นแหละครับจุดต่ำสุด
น่าจะจุดต่ำสุดใครซื้อวันนั้นนี่ก็วันนี้ก็มีกำไรเลยนะคะ
ครับ ส่วนก็ไม่น่าจะขายไปแล้วล่ะ
<laughs> น่าจะขายไปแล้ว
น่าจะขายไปแล้ว
นะคะคือตอนนี้เนี่ยโอ้โหหุ้นบ้านเราปีนี้นี่ลงทุนยากนะคะ
คือถ้าเราตั้งหลักดีๆนะครับ
ค่ะ
เลือกหุ้นโดยเฉพาะชุด BC หุ้น BC ก็คือหุ้นที่ชั้นดีของแต่ละอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
หุ้นโรงพยาบาล
อืม
หุ้น รับเหมาก่อสร้างเอาตัวหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ใช้จังหวะ
ค่ะ
ในการเล่น จังหวะลงแรงๆค่อยเข้าไปซื้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่เสียเปรียบอะครับ
ค่ะ
อย่าเล่นตลอดเวลาเนื่องจากว่าตลาดเป็นไซด์เวย์
ค่ะ
เล่นแบบเก็งกำไรเนี่ย follow buy หรือ stop loss เนี่ยจะเสียหายเยอะครับ
ค่ะ แล้วในช่วงปีนี้เองนะคะหุ้นไหนที่ดูแล้วควรต้องหลีกเลี่ยงบ้างคะ
จริงๆตัวที่หลีกเลี่ยงตอนนี้ที่เรากังวลอยู่นิดหน่อยก็คือไอ้หุ้นที่เป็นชุด A
หุ้นขนาดใหญ่ๆต่างๆฝรั่งพร้อมจะขายอีกตลอดเวลา
ที่ฝรั่งเขาถืออยู่ที่จะ ซึ่ง
กลุ่มไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นธนาคารขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ขยายตัว
ค่ะ
กลุ่มนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยสำหรับธนาคารนะครับ
กลุ่มแบงค์นะคะกลุ่มสื่อสารแล้วคะ
ครับ กลุ่มพลังงานด้วย
พลังงานด้วย
สื่อสารด้วย
สื่อสารด้วย
หลักๆทั้งนั้นเลย
คนมีอยู่ตอนนี้ยังไงดีคะพี่
ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะว่าหุ้นดีๆแบบนี้เราไม่แนะนำให้
ค่ะ
stop loss หรือทำอะไรทั้งนั้น
อืม
ก็แค่ว่าถ้ามันลงมาก็ซื้อเฉลี่ยเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
แต่ว่าจะหวังว่ามันจะไปไกล ค่อนข้างยาก
ยัง ค่อนข้างยากแล้วหุ้นที่น่าลงทุนล่ะคะพี่เปียกคะ
หุ้นน่าลงทุนตอนนี้ที่เราตามอยู่ก็จะมีพวกโรงพยาบาล
ทั้งกลุ่มเลยเหรอฮะ
รถยนต์ ทั้งกลุ่มเลยครับ
รถยนต์ด้วย
รถยนต์ด้วย
รถยนต์นี่คือชิ้นส่วนต่างๆเหรอ
ใช่ใช่ผมว่ามันมีแรงซื้อแบบมีนัยสำคัญในความหายของผมเนี่ยนะครับ
โรงพยาบาลที่ทั้งกลุ่มเลยหรือเปล่าคะ
ทั้งกลุ่มเลยครับ ขึ้นมาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นหมดเลย
ซื้อได้ไหมคะนักลงทุน
ซื้อได้
ค่ะ
จังหวะลงมาเนี่ยเก็บได้
ค่ะ
บำรุงราษฎร์เนี่ย
ค่ะ
นี่ตามอยู่นะครับแต่ว่าปกติผมจะชอบบำรุงราษฎร์กับโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
รอบนี้โรงพยาบาลกรุงเทพไม่ค่อยลง
ค่ะ
ก็เอาบำรุงราษฎร์แล้วกัน
ค่ะแล้วตัวของกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ล่ะคะ
ชิ้นส่วนเราก็ตามแค่2ตัวครับ A Apico High Tech
อาบิโกไฮเทค
กับสมบูรณ์แอดวานซ์
ค่ะ
ก็เล่นแค่2ตัวนี้เอง จังหวะตกครับซื้อได้
จังหวะตกนะคะ
ซื้อได้
ไม่ต้องไล่ราคา
ไม่ต้องไล่ราคา
นะคะก็เป็นกลุ่มที่น่าลงทุนได้
ที่คิดว่าน่าสนใจ
ค่ะน่าสนใจคือความคาดหวัง
กลุ่มมีกลุ่มประกันด้วยนะครับ
กลุ่มประกันด้วยเหรอคะ
BLA นี่ถ้าลงมาก็น่าสนใจ มันมีหลายกลุ่มแต่ว่าเผอิญว่าไอ้กลุ่มหลักๆนี่มันไม่เคลื่อนไหว
ค่ะ
ทำให้ตลาดยังเป็นไซด์เวย์อยู่
ค่ะ
แต่ยังมีหุ้นกลุ่ม B กลุ่ม C หลายกลุ่มเลยที่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ความคาดหวังการมีรัฐบาลใหม่กับหุ้นในกลุ่มต่างๆเก็งกำไรจะได้ไหมคะปีนี้
ได้ครับโดยเฉพาะกลุ่มรับเหมาครับ กลุ่มรับเหมานี่ถ้าได้รัฐบาลที่สามารถที่จะเขาเรียกว่ามีอำนาจเต็มรูปแบบ สามารถที่จะผลักดันโครงการสำคัญสำคัญเนี่ยออกมาได้ก็จะดีครับ
ซึ่งก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง
ผมไม่แน่ใจว่า จะเกิด
รูปแบบไหน
รัฐบาลแบบรูปแบบไหนเกิดขึ้นนะ
ค่ะแต่
เอาเป็นว่าถ้ามีเมื่อไหร่ก็ตัวนี้แหละครับ
ถ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้
ใช่
รับเหมาจะมาก่อนใช่ไหมคะ
ถ้าเราจะมาก่อน
ตามมาด้วยกลุ่มอะไรคะพี่
กลุ่มธนาคาร
กลุ่มธนาคารก็จะมาด้วย
ที่เรา ก็จะมาด้วย
ค่ะ หลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการเคลื่อนตัวฝรั่งจะเข้ามา
ค่ะ
มันจะไปทั้งชุดเลยครับเนี่ย 1,450 ก็จะข้ามไปได้
สมมุติว่าเป็นรัฐบาลที่มีการจัดตั้งขึ้นนี่จะมีผลต่อการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนต่างชาติไหมคะ
มีครับก็คงยังไม่เข้าครับ
ยังไม่เข้านะคะ
เมื่อยังไม่เข้าตลาดก็ยังไม่ไปไหน
ถ้าเลือกตั้ง
เลือกตั้งมีลุ้นครับ
ต่างชาติก็จะมองว่าดีขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การเมืองอย่างเดียวเลย
ตอนนี้
ค่ะ สมมุติทั้งปีเลยต่างชาติไม่เข้าเลย
เราก็อยู่ไซด์เวย์แบบนี้ครับ
ค่ะ
1,350 1,450 แกว่งไปแกว่งมาครับ
ถ้าต่าง
ซึ่งก็เล่นได้ไม่ได้เล่นไม่ได้
ค่ะก็ลงทุนได้
ลงทุนได้ครับ
ถ้าต่างชาติเข้าล่ะคะ
1,450 จะทะลุขึ้นไป
ก็ไม่น่าจะเห็นจุดสูงสุดใหม่ไหมคะปีนี้
น่าจะยังไม่ทันเพราะว่ากำไรไตรมาสที่3ที่4ไม่น่าจะมาทัน
ค่ะ ค่ะ
ไปลุ้นเอาปีหน้าละครับสำหรับ New High
ต้องลุ้นปีหน้าเลยใช่ไหมคะ
สำหรับ New High
ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งปีเอง
ครับครับ
ปีหน้ามีโอกาสเห็นนิวไฮ
ถ้าหนึ่งเราเลือกตั้งสำเร็จนะครับแล้วก็มีรัฐบาลที่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจเราค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเลยก็มีโอกาสครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้ข้างนอกนี่ดีหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งอเมริกายุโรปนี่เขาค่อยๆฟื้นตัวแล้ว
ในเอเชียล่ะคะ
เอเชียนี่โดนแรงขายเหมือนกัน
ค่ะ
ครับโดนแรงขายเหมือนกันก็ยังเป็น sideway อยู่เหมือนกันแต่ว่าอินโดจะเป็นขาขึ้นนะครับ
บ้านเราล่ะคะ
ฟิลิปปินส์จะเป็นขาขึ้น
ก็ต้องดูการเมืองเป็นหลักเลย
ของเราติดอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้พี่เปียกแนะนำนักลงทุนปรับจิตวิทยาช่วงนี้หน่อยค่ะแหม
ครับ ผมได้รับคำถามมาเยอะๆนะครับว่าเขาไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนเลยเพิ่งเข้าตลาดนี่เพิ่งเจอนี่เป็นครั้งแรกของเขาเลย
หุ้นไทย ค่ะ ค่ะ
ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม
พยายามนั่งดูซิว่ามันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนทำสติ
ค่ะ
ให้ใจเย็นๆให้เข้มแข็งไว้แล้วลองหาดิลองซื้อดูก็ได้ครับ
ค่ะ
ลองดูซิว่าจะให้ผลตอบแทน ดีไหม
หรือติดลบ
ไม่ติดลบอะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือซื้อในช่วงจังหวะหุ้นลงแรงๆ
ตกๆแบบนี้ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็ไปรอขาย
ตอนขายก็ตามอัธยาศัย
ค่ะ
ครับ
จริงๆช่วงนี้เราควรจะบริหารพอร์ตยังไงคะพี่ควรจะมีเงินเยอะๆหรือควรจะมีหุ้นเยอะ
ในตลาดเวลาเราวางบริหารพอร์ตเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับแนวโน้มของตลาด
ๆ
ถ้าแนวโน้มเป็นขาขึ้นนี่เราเต็มพอร์ตได้เลย ถ้าเป็น sideway แบบ sideway แบบนี้เล่นได้ครึ่งหนึ่ง ถือเงินสดไว้ครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะก็เป็นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าดูแล้วตลาดจะยัง
ใช่ครับ
sideway ไปอีกสัก
อีกระยะหนึ่งเลยครับ
พักหนึ่ง
สักระยะหนึ่งเลยครับ
จนกว่าจะมีขาขึ้นแล้วก็มีรัฐบาลใหม่ถึงจะเป็นขาขึ้น
รัฐบาลใหม่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากพี่เปียกณัฐวัฒน์
ครับ
อ้นรัตน์นะคะต้องมีเงินสดสัก 50% ค่ะแล้วก็ถือหุ้นสัก 50% ในช่วงที่ตลาดมีลักษณะของการ sideway ไม่ไปไหนไกลนะคะแล้วก็เลือกลงทุนเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมไปนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB มากค่ะขอบคุณค่ะ